ได้อยู่บ่ ทางลงมันนี่รถไถ
สวัสดี เอฟ ซี นะครับแล้วก็ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม นี่สูบบ่อเล็กๆนะครับ ยี่สิบสามมีนาหกแปด ที่นี่กบินบุรีนะครับผม วันหยุดนะครับวันหยุด เออ เริ่มการสูบนะครับสูบเล็กๆ นี่ทีมงานย่างปลาก็ย่างรอนะครับนี่ ต้ม ธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับว่าเราจะได้ปลาเยอะไหมนะครับผม บรรยากาศบ้านๆนะครับ กลางทุ่งนาหนู่นนู่น ตอนนี้หลานก็อันนั้นดู นี่กองเชียร์มีกองเชียร์นะครับกองเชียร์ เดี๋ยวรอชมกันนะครับผมว่า เราจะได้ปลาเยอะไหมจะจับกันยังไง บ่อเล็กๆนะครับบ่อบัว ถ่ายทุ่งนา เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งให้เรา ทำกันในวันหยุดนะครับผม สักครู่เดี๋ยวมาตามรับชมกันต่อไป ต่อไปมา มาแล้วฟาบลงให้ มีอะไรบ้าง
เออ
โอ
ถ้าบ่ร้อย้ล้านวิวผมเลิกเฮ็ดแล้ว
พี่ แมน ต้มปลานะครับเด้อนี่ฟับปลาช่อนบวกปลาไหล
ถ้าบ่ร้อยล้านวิวเลิกเลิกเลิก
เลิกเลยป่ะ
เออ
เออกดไลค์กดแชร์โอ
เบิ่งนี่ ปั๊บเออเห็นบ่
้
เออ
ยูฮูยูฮ
เป็นปลาไหลถึงกี่เดือน
ู ปลาไหลไปเออ
เออ ยังเข้าใจอยู่นี่
ไหลให้หมด ฟับ โอ้ ร้อน หม้อกำลังเดือดนะครับพี่โรด โอ้ยปวด บ่อน้อยๆนะครับดิ จับเอาข้างๆก่อน ไฟกำลังลุกพี่โรด ไปนี่ โอ้ร้อน ไฟแรงครับไฟแรง นู่น อ้าวนี่บ่อเล็ก
มามา
ต้มทั้งตัว
ไม่เห็นเอาของหวานกับ
บรรยากาศ
เอาก็เอาให้
ทุ่งๆนะครับ
กับเพิ่งเห็นว่า มีดน้อย
เตะคนเดียว
มีดน้อยก็มีอยู่เอามีด
ไม่ผมไม่เกี่ยวนะเตะคนเดียว
น้ำน้ำหมูหวาน ก็ยังกินยากอยู่
เอาสวิงมาคุมปลาใหญ่ปลาช่อนใหญ่เร็วน่ะ
ขึ้นมาแล้วตัวจับดูดิ
ไอ้วัดไป
เออ เอาเอา
เจ้าเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้กินหรอกว่ะ
เอา เอา
ไปไปเอาไปเก็บ เอาไว้ไหน
ใส่ถังไปเลย
ลุงเสกนี่ล่ะลุงเสกถังไว้ไหน
ไป
เว้ยเว้ยไปล้างกันได้โดนโดนโดนมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว
เก็บ
จะเข้าอีกตัวนะครับ
ที่อยู่อีกแก
เขาก็ยังเนี่ย
ไปพูดไปพูด
ได้ไหมแล้วไหนโชว์โชว์อีกตัวดิ เออ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไหนมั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 น นี่โอ้ใส่โลเลย นี่นะครับ
ลุงเก่งไม่ต้องลุงเก่งไม่ต้องช็อตแล้วไม่ต้องช็อตแล้ว
เออ สลิด
จับเองว่าจับคนเดียวพอเลย
เออโอ
เมื่อกี้เกือ้บเมื่อกี้เกือบหลุดดีนะนั่งทับคอไว้
เออไปเอาปลาสลิดขึ้นมา ใกล้จะแห้งแล้วนะครับ ใกล้แล้ว เห็นบ่อเล็กนี่สูบเกือบสามชั่วโมงนะครับ นี่กองเชียร์ครับกองเชียร์นี่กองเชียร์
เอาไปดิ
เออกองเชียร์ ไหนล่ะป้าเมื่อกี้ โอ้ย ปลาน้อยๆนี่บ่ปลาสลิด เอาดูความลำบาก ไหนมีอะไรบ้าง
เอาข้อไว้นั่นแหละ
อ่ะนี่วงข้าวนะครับทานข้าวของวัน
กินด้วยกันบ่ เอ้า
อะไรเก่งจวด
เออ
อะไรปลาไหลชวบนี่
โอ้ยเขาหลายอยู่ไอ้
มาไอพ่อน
เยี่ยมปลาไหลนะครับ
บ่เกี่ยวกับเขา
ก้อยปลา
ก้อยปลา
เลย
ปลาร้าข้าวเหนียว
ใครไม่กินปลา
มีกุ้งด้วยโอ้นี่เชฟ
ใครไม่กินปลาไหลนะแต่ปลาช่อนต้มหม้อ
เห็นไหม
แต่
อุ้ยยกลำโพงมาพี่
เชฟมีอะไร
เอาดิ
ต้มปลาไหลใส่ปลาช่อน
แมนเออ
ใส่บักขม่วง
ไผไผบ่กินปลาไหลเอ
เปิดพี่มาเปิดพี่
ให้กินปลาซ่อนก็แล้วกัน
เออ
จานตั้งหลายใบไง
ดูนะครับ
มีแต่จานมีแต่จาน
บ่อเราเล็กก็ย้ายวงมา
เว้ย
นี่
เอา
มามา
มาเอามา
เอาไปกินข้าวเจ้าเอา
เอาไป
เอาซ้อนนี่ซ้อนเอาซ้อนเออ
หาอยู่หากินไป ปล่อยปลาใส่ไข่มดแดง
จริงหาส่วนมันบ่มีส่วน
เฮ้ยไอ้ย่างปลาวางไอ้เก่งไม่ไม่เอาใบตองอะไรมาลอง
อยากกิน
แม่งวางกับเสือเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้ใบต้องใส่ใบบัวต้องใส่ใบบัวพุ่น
เออใบบัวใบบัว
เจ้าไปเอาหางใบบัวนั่นมาเออมันยังคือมันยังคือเอาใบ
นี่ละนี่ละ ปั๊บใบบัวใบนั่นยังอยู่ใบ
เออเดี๋ยว
บัวมาคือ
เออเอาใบบัวใบบัว
เออเอาใบบัวนู่นนู่นนู่นใบใหญ่ใบใหญ่ใบใหญ่
ขวามือขวามือ
ก็ใบใหญ่เลย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ เว้ย โตตัวนี้
เออต้มเป็นตัวแหละ
อะไรอ่ะ
วงข้าวเรานะครับสวยงาม
เฮ้ยเลยประหาร
ให้ให้ปู่ให้ย่าเนี่ย
นี่เอาใบนี้มาลองเออวางไว้
เรียกอะไร
นั่นแหละเออโอ้
เออ
ย
ให้พ่อจับสักกอง
ทำคำแน่ทำคำแน่ออกไปแน่
เอากินลุงจอยลุงจอยอย่าเมา
เกี่ยวอยู่ไหนวะ เจ้าที่เจ้าทางเนี่ย
เออเจ้าที่เจ้าทางแน่จะคำหนึ่งไป
บ่ต้องกินดอกปลาบ่หมาน่ะบ่ต้องกิน
นะครับ อืม
เออ
อยู่นี่จะโดนแล้ว
สูบสองชั่วโมงก็แห้งนะครับตอนนี้
ตายเดี๋ยวกู
เดี๋ยวก็ไล่จับเอานะครับ
กูลงตาดอกหรอก
ตอนนี้พักทานข้าวก่อน
บ่ต้องกินบ่ต้องกินเจ้าปลาบ่หมาน่ะบ่ต้องกินดอกเจ้าที่เจ้า
บ่ายโมงแล้ว
น่าจ่อยนะ
ทางน่ะนะ
เออบ่ายโมงแล้วเนี่ย
มันมีไข่แล้วดินี่ตัวนิดเดียว
เอาให้เจ้าที่เจ้าทางหน่อย
เออตัวนิดเดียวมีไข่
เออโอ้ มากินบ่อปลามีขอดกุ้งคุณ
อืม
เฮ้ย
นี่
บอกกุ้ง
โว้
เอ๊ะจังได บ่ป่ามีหกุ้งเนาะ
จวบ จวบสดหอนๆจวบ โอ้
กินลูกกิน
ต้มปลาต้มปลามันกินอะไร
อืมปล่อยปลาต้มปลา
บักม่วงบ่ออกจากบ้าน
เมาแล้วจะจอยเมาแล้วเมาแล้ว
กินบ้านมึงหัน
เอาเจ้าก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวนะครับผมเดี๋ยวรอชมบรรยากาศการจับปลาอีกหนึ่งครั้งนะครับผม
ขาแล้ว มึงเว้ย
คัดปลาครับอันนี้เปิดปลาด้วย
วันนี้ล่ะ
นี่โอ้มีกบด้วยครับนี่
น้ำมันเยอะอยู่
สวัสดีครับ
นี่ครับ ปลาช่อนเรานะครับ
ใหญ่ตัวใหญ่
ได้เยอะอยู่ครับ โอ้ หลายตัวครับหลายตัวโอ้ตัวนี้ โอเคนะครับผมได้เยอะผลประกอบการ
แม่งมันหมกเม็ดน่ะ มันหมกเม็ดเนาะ
หมกเม็ด